ใหญ่มากนะครับ สูงมาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ disiam Forest Research คนวิจัยป่านะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดกาญจนารามนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝาก ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดตามกันต่อๆไปว่าจะไปที่ไหนและมีต้นไม้ชนิดใดที่น่าสนใจกันบ้าง
วัดกาญจนารามนะครับ
นะครับขอบคุณครับ นี่เส้นทาง เดินเข้าไป นะครับ ก็จะมี ขวามือก็จะเป็น สวนออกกำลัง สวนพัฒนากายพัฒนาจิต นะครับ ที่เราได้มาพักผ่อนหย่อนใจมีต้นไม้จำนวนมาก ทั้งไม้สะเดาเทียม ไม้ตะเคียน ไม้สัก ต้นปลูกอย่างน้อยก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ อันนี้เป็นต้นปีบ สูงมาก นะครับ เทียบกับฝ่ามือ นี่นะครับ โตมาก ต้นปีบ ตรงส่วนนี้ก็เป็นคำขวัญของท่านพุทธทาสภิกขุนะฮะคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จริงมากเลย ตรงนี้ก็จะก็จะเป็นในส่วนของ สวนพัฒนากายและพัฒนาจิต นะครับ มีการคัดแยกขยะ นะครับ ภายในวัด นะครับก็มีเส้นทางมีการคัดแยกขยะ ให้ดูนะครับ อาจจะช่วงนี้ช่วงปีใหม่ นะครับ มีการเดิน ให้สุดทางสร้างกายเสริมจิต รักชีวิตรักต้นไม้นะครับ เอามาให้ดูกัน ทางเข้าเข้าไป สี่ร้อยยี่สิบ เมตร นะครับ มีต้นมะม่วงหิมพานต์ นะครับ ก็มีลูกศร แนะนำเย็นๆแถวชาวยังอำเภอกาญจนดิษฐ์เข้ามาเที่ยวกันได้นะครับ อันนี้ต้นสะเดาเทียมนะครับ อ่า แล้วก็ อันนี้ก็เป็นต้นสะเดาเทียมนะครับ นี่เชิญโหนไต่ระดับ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ทำอะไรตรงไหนนะครับ มันมีฐานเครื่องเล่นให้ด้วย นะครับ ก็เดินไป ครับผม อันนี้ก็เป็นเส้นทางมาให้ดูต้นไม้กัน นี่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นสะเดาเทียมนะครับ ต้นนี้ที่น่าสนใจอีกต้นหนึ่งนี่สะเดาเทียม ประมาณเกือบใหญ่มากสองคนนะครับดูขึ้นไปข้างบน ต้นสูงมาก นะครับที่น่าสนต้นนี้นะครับคือต้นตะเคียนทองนะครับ Hevea odorata นะครับ ก็จะเป็นทั้งแถว แถวนี้เลยนะครับ ทั้งแถวและต้นโตเดี๋ยวให้ดูขนาดนะครับเดี๋ยวนี้ให้ดูลักษณะต้นก่อนปลูกเป็นแถวริมตามกำแพงวัดนะครับ ต้นใหญ่มากโตมากขนาดต้นนะครับโอ้ประมาณคนโอบโอบไม่รอบคนเดียวโอบไม่รอบ นะครับ ต้นโตมากตะเคียนทอง นะครับความสูงประมาณสามสิบเมตร ทั้งหมดเลยนะครับท่านด้านหลังด้วยนะครับลองดู
ปีเยอะมากเลย
ต่อไปก็เป็นคำของ สุภาษิตที่ท่านพุทธทาสได้ให้ไว้นะครับ ถ้าดูให้ดีมีแต่ได้ไม่มีเสีย นะครับอันนี้ก็เป็นสัจธรรมอันหนึ่ง ดูแล้วก็น่าจะเริ่มที่จะพัฒนาให้เป็น แหล่งพักผ่อนหย่อนใจอันหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นราว กระชับทรงตัวนะครับสามารถเดินขึ้นไปได้ นะครับ เดินได้ชมได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับสะเดาเทียม มีชื่อบอกไว้ นะครับก็น่าสนใจต้นโตใหญ่ อาจจะมีก็อาจจะลำต้นอาจจะไม่ได้เปลาตรง เหมือนกับตะเคียนทองนะครับแต่ก็ ลำต้นที่ใหญ่นะครับตรงนี้มีจุดถ่ายภาพสามารถมาถ่ายกันได้ นะครับสามารถเข้ามา ให้กำลังใจกับ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมผู้ที่ลงทุนทำให้กับต้อนรับพี่น้องเพื่อสนใจมาดูกันได้ในส่วนของธรรมชาตินะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของโบสถ์ สวยดี นะครับอ๋อวิหารโทษทีครับเป็นส่วนของวิหาร โบสถ์จะอยู่อีกฝั่งอีกขยับไปอีกนิดนึงอันนี้เป็นวิหารนะครับ นะครับที่ก็เป็นสะเดาเทียมเหมือนกัน ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นสะเดาเทียม นะครับแล้วก็จะมีเครื่องเล่น อันนี้ผมให้คร่าวๆนะครับเป็น แนวทางไว้และสุดท้ายจริงๆก็จะมี จุดสิ้นสุดนะครับคนจะไว้มันจะมีตรงนี้ คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งเป็น ที่ท่านพุทธทาสได้ให้ไว้นะครับเราสามารถนำไปใช้ได้จริง นะครับแล้วก็อันนี้เป็นรูปหัวใจ นะครับก็เริ่มทำเริ่มมีจุดให้นั่ง มีชิงช้าให้นั่งนะครับ อ่าแล้วก็ มีไต่เชือก นะครับโหนเชือกไต่เชือกนะครับมีฐานให้เล่นมี บันไดลิงนะครับอันนี้ผมมาแล้วก็มาให้ดูกันว่าเป็นสถานที่ที่เอียงหัว วนเวียนวน นะครับ ก็เป็นที่ที่น่าสนใจอันหนึ่งสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมได้เข้ามา พักผ่อนหย่อนใจเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่น่าสนใจของอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นะครับ มากันได้มีหลายเสดหลายส่วน สามารถที่จะ เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจช่วงยามเย็นเข้ามาเดินเข้ามาออกกำลังกายกันได้ นะครับยินดีกับสวนกาญจนดิษฐ์ด้วยนะครับมีเป็นสวนที่น่าสนใจทีเดียว นะครับส่วนนี้ส่วนส่วนของส่วนนี้ อ๋อมี อันนี้ก็จะมีส่วนส่วนนี้ก็จะเป็นไม้สัก อายุก็น่าจะไม่ได้มากเท่ากับไม้เทียมหรือไม้ ไม้เทียมหรือไม้ตะเคียนทองนะครับประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบปีได้ผมว่า นะครับส่วนนี้ก็จะมีวิหารด้วย นะครับ อีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวให้ดูก่อน นะครับลักษณะก็คือ ต้นสำโรง หรือต้นโรง นะครับใบจะเป็นลักษณะเฉกๆอย่างที่เห็น นี่ครับต้นสำโรงจะเป็นใบดูมืดไปหน่อยก็ขออภัย นะครับต้นสำโรง สนใจอีกอย่างหนึ่งก็จะจะมีวิหาร คล้ายๆกับวัดบางโทงนะครับ คล้ายๆคล้ายๆ ถ้าสนใจก็เข้ามาเก็บรูปถ่ายภาพกันได้ นะครับตอนนี้ก็มีไม้สักสวนไม้สักเยอะมาก นะครับนี่ไม้นี่ไม้สัก ที่มาให้เห็นอยู่ นะครับเป็นสถานที่ที่น่าสนใจทีเดียว นะครับ ชิงช้านะครับมีมีต้นไม้ขนาดใหญ่ ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับตรงนั้นสามารถเป็นที่สร้างขึ้นมาเห็นต้นไม้ไหมฮะอันนั้นคือเป็นปูนที่ปั้นขึ้นมาเป็นต้นไม้นะครับมีให้นั่งให้เลยได้ นะครับ นะครับเป็นฐานไต่เชือก นะครับแล้วก็มี สุภาษิตของพระพุทธทาสที่ให้ไว้แล้วก็เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับประมาณใหญ่มากนะครับผมดูแล้ว เอาให้คนมานั่งสามารถถ่ายภาพถ่ายอะไรกันได้มาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับที่วัดกาญจนาราม อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับว่านะครับใหญ่เหมือนกันก็ประมาณคนโอบไม่รอบเหมือนกัน
มาดูมาเยี่ยม
นะครับสูงก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบห้าเมตรนะครับก็เป็นไม้ชนิดหนึ่งที่ ตูส่วนใหญ่จะอยู่ตามริมน้ำน้ำชุ่มนะครับอันนี้มันอยู่ติดต้นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต้นจะไม่ค่อยตรงจะเป็นคดๆงอๆตามลักษณะพันธุ์ของเขาส่วนนี้ก็จะเป็นวิหารนะครับ แล้วก็จะมีโบสถ์อยู่ทาง ซ้ายมือ โบสถ์กำลังซ่อมแซม นะครับแล้วก็มีวิหารที่ข้างหลังที่อย่างที่บอกไว้คล้ายๆกับวัดบางโทง นะครับ มีโอกาสก็เข้ามาเยี่ยมชมกัน สวยงาม นี่ก็เป็นอีกตรงนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่จะเป็นของไม้สัก นะครับที่ปลูกได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะครับเป็นโซนที่ปลูกไม้สักเยอะ นะครับแต่ไม้สักอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับก็คือเป็นมีแต่กิ่งก้านเยอะ ก็เป็นตามไม่ได้คัดสายพันธุ์มาก็ปลูกมาปลูกกันก็เป็นป่าเป็นแปลงอย่างเดียวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับใครสนใจไม้ชนิดไหนก็ว่ากันไปนะครับปลูกวันละต้นสองต้นก็ช่วยกัน ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่จะของให้กันนะครับและก็สามารถที่จะติดตาม ของคลิปต่อๆไปได้ด้วยนะครับ ก็ ขอฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ